สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีลูก วันนี้เรา
วันนี้ ยังไง วันนี้ยังไงพบกับอะไร
วันนี้ วันนี้จะมาพบกับ
รายการ
รายการแม่สอน
ลูกทำ
อ่า
วันนี้
ทำไม
ครั้งที่สองของหนูนะแม่
โอเค
หนูก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม
อุ้ยไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรมากมายหรอกลูก เชื่อแม่
<laughs> รอบที่แล้วยังไงแม่ รอบที่แล้วยังไง
เออ รอบที่แล้วก็
work ไหมแม่ work ไหม
work มาก
หนักใจกับหนูไหม
กูไม่หนักใจกับมึงหรอก อืม
<laughs> โอเค
เออ
วันนี้เราจะยังไงดีแม่ แม่จะมาสอนหนูทำอะไรวันนี้
อ๋อ วันนี้แม่จะทำน้ำพริก
น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกกินกับขนมจีนโบราณ
อ๋อ
อ่า
ที่มันเป็นน้ำน้ำหวานหวาน
ใช่หวานหวานน่ะ
หน่อยใช่ไหมแม่
ใช่
จะบอกว่าอ่าน้ำพริกขนมจีนเนี่ยหนูเป็นศูนย์มากเลยนะ เพราะว่าคือเป็นศูนย์ในที่นี้หนูไม่เคยทำกินเลยนะ
ไม่ต้องกลัวลูก เดี๋ยวแม่สอนลูกทำ
ว่า ลูกทำหนูเอาก่อนวัตถุดิบเราวันนี้เรามีอะไรบ้าง
อ๋อวัตถุดิบมาดู
ที่จะทำที่จะทำน้ำพริกนะแม่ว่ามันมีอะไรบ้างวันนี้
อ้าว ก็มี
หนึ่ง
หนึ่งน้ำอ่าน้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก อ่าสองอ่ามะกรูดมะกรูดนี่ใส่ยังไงอะแม่
มะกรูด ผ่า
ผ่าใส่ทั้งลูกเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็บีบ
อ๋อโอเคมะกรูด
มาให้มันหอม
อือฮึ
หอม
หอมบัวหอมหอมชุย
กระเทียม
กระเทียม
เจียว โรยหน้า
อ๋อเอาไว้เจียวโรยหน้า
ใช่มีถั่ว
ถั่วโอเค
ถั่วลิสงนะ
ถั่วลิสงอันนี้ก็ป่นมาเรียบร้อยแล้วต้องเป็นป่นใช่ปะ
ใช่ ใช่ แล้วก็มีถั่วเขียว
ถั่วเขียวถั่วเขียวนี่ทำทำอะไรอ่ะ
อ๋อ เอามาคั่ว
อ๋อเอามาคั่วใส่ก็คือมันเป็นเครื่องปรุงในน้ำพริก
ใช่แล้วก็ปั่น ใช่
โอเค
แล้วก็มีกุ้ง
มีกุ้งใส่กุ้งด้วย
กุ้งสดใช่
แสดงว่าเนื้อสัตว์ก็คือเมนูนี้ต้องเป็นกุ้งกุ้งเท่านั้นเหรอแม่ใช้อย่างอื่นได้ปะ
ใช้ได้ ถ้าเป็นกุ้งแห้งก็ได้
กุ้งแห้งก็ได้
ได้มีหมูสับก็ได้ใส่ไปเถอะลูก
แต่กุ้งสด อ๋อ โอเค
ชอบแบบไหนใส่ไปแบบนั้น
เนื้อไก่ก็ได้
ได้
เนื้อหมูได้เนื้อเอ่อกุ้งได้
ได้
อ๋อโอเคแล้วก็หรือจะเป็นกุ้งแห้งก็ได้แล้วแต่คนชอบ
ใช่ แล้วแต่คนชอบแต่ยังไงอย่าลืมอุปกรณ์แก้มเนี่ย
โอเค อ๋อต้องต้องมีอะไรบ้างอุปกรณ์แก้ม
ใช่ ผักเนี่ย
ผัก
ใครชอบอะไรสั่งได้กินได้เลย แล้วแต่คนชอบ
โอเค
จุดเตาแล้วกูใช้มันคั่วถั่วก่อน
อ๋ออันดับแรกก็คือคั่วถั่วก่อนถูกไหม
ใช่
โอเคติดยัง
เอาโอ๊ยแต่แต่แม่จะบอกมาอีกทีหนึ่งกะทินี่ขาดไม่ได้นะ มันต้องมีกะทินะ
ต้องใส่
ต้องใส่กะทิด้วย
อันนี้อันนี้แม่แม่ทำใส่กะทิเท่าไหร่เนี่ย
กะทิสองโล
สองโลโอเค
ใช่
อ๋อ
แค่นั้นแหละคั่วไป คั่วไปเดี๋ยวน้ำมันแห้งไปเอง แล้วตอนนี้คั่วไปเรื่อยๆโอเค
แม่ไฟ
ถั่วเหลืองนั่นน่ะลูกใช้ได้
อันนี้คั่วเลยเหรอแม่
สำหรับถั่วใช้ได้หมดใช่คั่วเลย แล้วมันจะแห้งไปเรื่อยๆนะตุ๊ก
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมันมันทอดพอหอมแล้วลง
ต้องแค่ไหนไงแม่เนี่ยต้องให้แห้งเลยเหรอ
ต้องให้แห้ง เดี๋ยวมันจะแห้งแล้วมันจะหอม พอหอมปุ๊บคั่วสองนาทีเอาลง ให้มันเย็นแล้วค่อยปั่น
อืม อันนี้ยังมีน้ำนิดหน่อยก็ยังต้องคั่วต่อใช่ไหม
ใช่ คั่วไปเรื่อยๆลูก
แสดงว่าไฟนี้ก็ต้องเป็นไฟอ่อนแรงก็ไม่ได้อ๋อไฟกลางโอเค
ไฟกลาง ใช่ ไฟกลาง
ต้องคนตลอดใช่ไหมแม่
ใช่ต้องคนไม่งั้นมันไหม้
มันไหม้
ใช่
โอเค
ทำเรื่อยๆไป ทำน้ำพริกนี่ต้องใจเย็นๆแล้วรสชาติไม่ใช่ว่าใส่แล้วที่เดียวได้เลยต้องไปเรื่อยๆใช่มันแล้วแต่คนชอบ
อืม ต้องค่อยๆชิมด้วยไหมแม่
บางคนชอบเปรี้ยวบางคนชอบหวานมันไม่แน่
ต้อง อืม
อย่างเงี้ยพ่อมึงชอบ
อ๋อ นี
ใช่พ่อพ่อมึงชอบ
่ รู้ใจแหละพ่อ
ใช่
อะไรก็นึกแต่แต่พ่อแหละ
หัวหัวกูชอบ เออเนี่ยเปลี่ยนสียัง
<laughs> เปลี่ยนแล้วแม่
เปลี่ยนสีแล้วปิดไฟ
ปิดไฟใส่ลงไปเลยนะแม่
ใช่ เออให้มันเย็นเดี๋ยวเราจะได้ปั่นได้ ไอ้เครื่องปั่นเราจะได้ไม่กรอบเพราะถ้าไปปั่นอย่างเงี้ย มันร้อนหั่นหอมนี่
อืม ต่อไป อ่าหอม
หอมแม่จะหั่นทำให้ดูก่อน ดูลูก นี่
อืมอันนี้แม่
หั่นหอม
แม่ล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่เรียบร้อย
เอาจริงๆแม่หนูไม่ชอบเลยนะหั่นหอมอ่ะ
กูก็น้ำตาไหลอยู่แพ้นะ
เออ ร้องไห้ตลอดเลยอ่ะ
เขาให้หั่นหอมแล้วก็ให้ทัดหูน้ำตาจะได้ไม่ไหล
พูดจริงปะเนี่ยแม่
เออนั่นละ
เธอ
ทำไม
มันเป็นสูตรของคุณแม่นะคะ
ใช่
เดี๋ยวพวกเธอพวกเธอลองไปทำดูนะ
ทัดหูไว้ เออน้ำตาจะไม่ไหล
ว่า พวกเธอน้ำตาพวกเธอจะไหลหรือเปล่าลองดูหั่นหมดนี่เลยเหรอแม่
ใช่ ใช่ เนี่ยเคล็ดลับต้องทัดหูไว้
ถ้าฉันร้องไห้แสดงว่าเคล็ดลับแม่ใช้ไม่ได้นะพวกเธอ
เออ
แล้วแล้วแม่เคยทำปะทัดหูอย่างเงี้ย
กูก็เคยทำมะนาวกูเคยบีบแต่น้ำตากูก็ยังไหลอยู่
อ่ะ
เพราะว่ากูเสียใจนะ
พี่มอนไม่รัก
พี่มอนไม่รักกูตัดพ้อ
ตัดพ้อ ตัดพ้อกับพี่มอน
เพราะว่า พ่อมึงก็ไม่ได้นอนมุ้งเดียวกับกูเนี่ย
อ่า
เอ อ
ตัดพ้อพี่มอนจ้า
ใช่ หั่นให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเราเจียวเดี๋ยวเรามีผัวมีอะไรจะได้ทำกินได้
ครึ่งเซน
เดี๋ยวมีแม่ผัวไปแม่ผัวบอกว่าไหนลองทำให้แม่กินนี่
love love ใช่ไหมแม่ love love
เออ เกิดแม่ผัวอยากกินเกิดแม่ผัวมีสมบัติอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ไหมเผื่อเขาจะแบ่งให้ใช่ไหม
ใช่ เออเขาจะได้แบ่งสมบัติได้เอ้าทำกินอร่อยนี่ลูก
เธอจ๋าแม่เสร็จแล้ว
เออ
ฉันยังไม่ไปไม่ถึงไหนเลย อันนี้อะไรแม่
มึงยังไม่ถึงฝั่งอ่ะอันนี้กระเทียม
กระเทียม
ใช่
แม่บอกพอนะ
อ้าวพอ
โอเค
อ่าเปิดไฟแล้วนิดนิดนึง
เร่งได้
ใช่เร่งได้แล้วพอนั่นแล้วไฟอ่อนหน่อย
โอเค
นั่นแหละ
ได้ไหม
ได้
ประมาณนี้เนาะ
อืม
อันนี้ขั้นตอนนี้คือเราจะ
เจียว
เจียวหอมกับกระเทียมเพื่อเอาไปทำอะไรแม่
หอมกระเทียม โรยหน้า
อ๋อเอาไว้สำหรับโรยนะแล้วเราเจียวพร้อมกันได้เลยทั้งสองอย่าง
ใช่ ได้เลยสำหรับเราเราเรากินแต่ถ้าใครจะไปแยกก็ได้ แต่เราจะรวบรัดตัดฟาร์ม
อ๋อ รวบรัดตัดฟาง
เจียวทีเดียว นั่นน่ะ
เราก็เจียวอย่างนี้นะแม่นะ
ใช่เจียว
เจียวนานไหมแม่
เจียวให้เหลือง
เอาแค่เหลืองใช่ไหมแม่
ใช่
เอาแค่เหลือง
เอาเหลือง
เราต้องคนมันตลอดไหมแม่
ก็ต้องคนอยู่เราจะทิ้งมือไม่ได้เราเราเจียวหอมกระเทียมอ่ะ
มันจะไหม้ใช่ไหมแม่
ใช่ไม่พอมันเดือดแล้วนี่เดี๋ยวเราก็เอากุ้งใส่
ใส่กุ้ง
เราไม่ต้องต้มนานไม่ต้องลวกนาน
กุ้งเหรอแม่
ใช่สักสองนาทีพอแล้วใส่ถ้วยไว้
อืม อืม
เออโอเค
ต่อไป
จะเป็นถั่วที่เราคั่วเมื่อกี้นะตุ๊ก
ต่อไป ถั่วนะคะทุกคนเราจะปั่นถั่ว
ใช่ อ้าว เออ
เอาละเอียดเลยแม่
ละเอียด อ้าวพอ
โอเค
อืม ตามให้ละเอียด อ้าวพอ
เขาแบบใส่รหัสมาอย่างดีมาก
อ้าวเขาก็กลัวหกสิโอ้ยนี่ก็โง่ว่ะตั้งไฟไม่ต้องให้มันเดือดมากเอาละแค่นั้นนะ
อืมโอเค
อ้าวแล้วเอากระทะมาผัดแม่บอกเลยถ้าใครมีพริกป่นเอาพริกป่นเจียวกับน้ำมันใส่ไปให้หมดเลย
หมดนี่เหรอ
ใช่ใส่ไปนั่นแหละไม่ได้เยอะแยะครึ่งขีด
ครึ่งครึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นเนี่ยซื้อมาขีดหนึ่งเอาครึ่งเดียว
อ๋อ
อืมเอาผัด เอาเสร็จแล้วพักตรงนั้นไว้ก่อนตุ๊กใส่น้ำตาลไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกิโลใส่ไปครึ่งหนึ่งเอาแล้วคน
อ่ะ ครึ่ง ไม่สู คน
อ่า คนให้น้ำตาลละลาย
ราบลื่นไหมแม่ราบลื่นไหมราบลื่นไหมแม่วันนี้ราบลื่น
มันไม่ได้ยากอะไรเลยเนี่ย ลาบ ลาบลื่น หรือจะลื่นละวะ
เราเรา
เราต้องคนเราไม่ให้มันเดือด
อ๋อ
เข้าใจไหมไม่งั้นมันจะเป็นก้อน
อ
กะทิมันจะเป็นลูก
ืมโอเคมันเหมือนแบบ
พอน้ำตาลมันใกล้จะละลายปิดแก๊สเนี่ยบี้ซะหน่อยเนี่ย หกมั่งอะไรมั่งมันเยอะไป
<laughs> เวลาเราทำมันก็ดูเก้ๆกังๆเนาะพอแม่ทำนี่มันดูคล่องมากเลยนะเธอ
เออ เนี่ยไหมเนี่ยมันก็วนไปเนี่ยมันละลายหมดแล้วเนี่ยปิดแก๊สเลยอันนี้เราจะผสมผสม
อืม
เราจะทำกินทำปุ๊บกินปั๊บใส่กุ้ง
ใส่กุ้งเลยเหรอแม่
ใช่กุ้งสด
หมด หมดเลยนะ
หมดเพราะว่ากุ้งนี่มันสุกแล้ว
ตำอีก ตำเลยไหมแม่ตำอีกไหม
นั่นนะใส่เลย มือประคอง
เฮ้ย มือประคองบอม
มือประคองสองมือ
บอม
ด้วยใช่อ้าวพอใส่ไป
บอม
นั่นแหละ
ต่อไปอะไรแม่
น้ำมะขามเปียก
ไม่ต้องเปิดไฟเหรอ
ไม่ต้องใส่ไปก่อน
น้ำมะขามเปียกใส่แค่ไหนแม่
ประมาณให้หกช้อนโอเคพอ
สองแม่เขาใส่มะนาวไม่ได้เหรอ
มะนาวก็ใส่ได้ อ่าเสร็จยังคน
แต่เรา อ่ะคน
อ่า
คน
เอาถั่วใส่
ถั่วไหนคะแม่
ถั่วป่น
ตัวนี้ ถั่วป่นนี่
ถั่วป่นนี่ใส่เนี่ยสองขีดครึ่งนะลูกจากนะจากกะทิสองสองกิโล
กะทิสองกิโลใส่ถั่วป่นสองขีดครึ่ง
ใช่ ใครกินข้นแล้วแต่นะลูกถ้าคนชอบข้นก็ใส่มากๆเอาที่ความที่สะดวกกินใช่เซ
นี่แม่ นี่นะเธอบอม
บอมไปเลย
บอม
นี่จะเสร็จแล้วตุ๊ก
ใกล้แล้วเหรอ
ใช่
มันดูง่ายจังอะ
เราเอาน้ำพริกลง ลงไปเลย
หูดลงไปได้เลยใช่ไหมแม่
ใช่ครึ่งเดียวก่อนให้น้อยก่อนเออ
ครึ่ง
นั่นแหละ น้อยๆก่อนเอออ้าวพอก่อนลองชิมดู
ลองชิม
ใช่ตักมา
รสชาติมันต้องเป็นยังไงแม่
มันจะ ยันกันอะ
ยันกัน
เปรี้ยวหวานเค็มอะไรเนี่ย
เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะหนูไม่เซียนเลยน้ำพริกอ่ะหนูจะชิมด้วย หนูจะชิมของหนูด้วย
ไม่เปรี้ยวใครกินเปรี้ยวใส่เกินก็ไม่ว่าแล้วแต่คนชอบ
อืม แล้วแต่คนชอบลองดูแต่อยากจะบอกว่าของแม่แบบโคตรข้นเลยอะข้น
อ้าวเสร็จแล้วเนี่ยผ่าครึ่งแล้วก็บีบลงเอาเม็ดออกก่อน
กี่ลูก
<coughs> สองลูกพอ
ใส่เพื่อ
ให้มันหอมแล้วมันมันหอมจริงเปลือกมันหอมจริงๆแล้วแม่จะบอกให้เขาต้องคึงก่อน
ให้มันหอม อ๋อ
ให้น้ำมันมันออก
ต้องคึงก่อน
แล้วมันจะมีกลิ่นหอมเนี่ยเทคนิค
แม่ล้างมาแล้วนะ
บางคนก็ไม่รู้ล้างแล้วบางคนก็ไม่รู้หรอก
<laughs> คืออย่างนั้นเหรอแม่
โอ้
เอาใช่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 ไหม
พอใช่ถูกต้องนี่เนี่ยอ้าว
<laughs> เอ็มเจ๊ทำเป็นนะ
ให้มันหอม เออ
งี้นะ
ใช่แล้วดูที่ว่ามีเม็ดไหม
ไม่มี
ไม่มีบีบไปเลยบีบลงไปหน่อยแล้วก็ใส่ไปเลย นั่นแหละใส่ไปเลยใส่ไปทั้งลูกใช่
ทิ้งลงไปเลย บั๋ม
อีกลูกหนึ่ง
ก็คนใช่ไหมแม่
ใช่คน
แม่หนูทำเอง
อืม
คือเราจะบอกก่อนวันนี้เพื่อนๆที่ไม่ได้ชิมกับเรารสชาติก็คือหอมถั่วมากพูดเลย
เออ
หอมถั่วแล้วก็มีความเปรี้ยว นิดหน่อยหวานนำแล้วก็เปรี้ยวตามแล้วก็
หวาน เออ ใช่เค็มนิดนึง
เค็มนิดนึงแล้วก็กลิ่นมะกรูดเนี่ยหอมจริง
อืม ได้
แต่เราจะแนะนำว่าสำหรับตุ๊กเราเป็นคนกินเผ็ดใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวใส่เผ็ดสำหรับแม่แม่กินแค่นี้พอดีแต่
ก็ใส่ก็ใส่ได้อีกแม่เพราะว่า อืมแม่ลองชิมดูก่อนเอาแม่ลองชิมแม่ว่ายังไงอ่ะแม่ว่าต้องเพิ่มเปล่า
มึงชอบเผ็ดก็ใส่เติมได้อีก
ใช่ อย่างตุ๊กกับเอ็มเบสเนี่ยกินเผ็ดตุ๊กว่าน่าจะต้องใส่พริกได้อีกหน่อยหนึ่ง
ได้เอาเติมไป
หุยเธอมันน่ากินมากพูดเลย
เสร็จแล้วใช่ไหม
โอเคแม่อันนี้ดีแล้วอ่ะ
เอาหอม ใช่เอาหอมกระเทียมเมื่อกี้เจียวอยู่ที่ไหน
โอเค
เอามาใส่เลยใส่เลยโรย
แป๊บนึงนะแม่ หุย
เอาแล้วเราชิมใหม่ตุ๊ก มันจะมีหอมกระเทียมลงไปแล้วมันจะหอมธรรมดาต้องมีเจียวพริกด้วยนะ
เธอ
พริกเม็ดใหญ่ลูก
อืมเอาไว้
หรือว่าพริกขี้หนูเม็ดเล็กก็ได้
เอาไว้แอมใช่ไหมแม่
ใช่แต่แม่บอกได้เลยว่า แม่ไม่กิน
หมายถึงไม่ไม่ไม่กินพริกกันเหรอ
มัน เออมันเผ็ดมันแสบคอ
ฉันก็คิดว่า ฉันก็คิดว่าไม่กิน
อืมแม่ไม่กิน
<laughs> ไม่กินคิดว่าไม่กินที่ฉันทำ
ไม่กินแม่ก็เลยไม่ได้ใส่แต่ถ้าสำหรับคนที่จะกินนะลูกทอดพริกใส่
อืม
เป็นไงเจ๊
อ้าว
ล้ำมากอร่อย
ล้ำเหี้ยทั้งมึงเนี่ยเออล้ำหน้า
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า
ล้ำไง
อร่อยไงคนเหนือก็จะบอกว่าล้ำใช่ไหมเอออ๋อล้ำอุ้ยฉันพูดผิดเหรอสำหรับ
ล้ำ ล้ำ
สำหรับ
รายการ
รายการครัวบ้านแม่
แม่สอน
แม่สอนลูกค่ะ
บอกว่าแม่ไม่เอาแม่
เอา
แม่สอน
ลูกทำ
อ่า
ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบา
ใช่บ๊ายบา
ยบ๊ายบายนะ
ย โอเคสุดยอด
เดี๋ยวเราไปกินก่อนดีกว่าแม่หนูขอกินก่อน แม่บ๊ายบายไปก่อนนะหนูขอกินก่อน
เออมึงไปแดกให้อิ่ม
<laughs> อืม